เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
จิตที่ดิ้นรนกวัดแกว่งรักษายากห้ามยาก ผู้มีปัญญาสามารถควบคุมให้ตรงได้ เหมือนช่างศร ดัดลูกศรให้ตรงฉะนั้น
ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง
อยากบอกว่ามี
มากราบนมัสการพระมหาไพบูลย์อภิปุณโญ
พรุ่งนี้เสมอ
ที่วัดบวรนิเวศค่ะ
มีทางให้เธอ
และเราก็มาพร้อมๆกับจะต้องมีคำตอบและเป็นความหวังด้วยให้กับท่านผู้ชมของเรา
ก้าวเดิน
หากมีท่านใดกำลังสนใจในเรื่องของปัญญา ปัญญานั้นคืออันดับที่สูงสุดของศาสนาพุทธเดี๋ยวเราไปกราบเรียนถามพระมหาไพบูลย์ด้วยกันเลยนะคะว่ารายละเอียดนั้นเป็นเช่นไรค่ะ
ชีวิต
นมัสการค่ะท่านคะ
เจริญพรเจริญพร
โหวันนี้มาถามเรื่องยากเลยนะคะเนี่ย
ก็ในศาสนานี้พระพุทธเจ้าเนี่ยสอนเรื่องปัญญา
ค่ะ
อยู่อย่างเดียวแล้วเป็นเรื่องที่ท่าน
เป็นกำ
โปรโมทมาตลอดคือคนในสมัยพุทธกาลตอนนั้นก็งมงายมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะให้หลุดออกจากความงมงายได้ท่านก็นำเสนอเรื่องปัญญาเป็นระดับสูงสุดนั่นเองเจริญพร แล้วก็การที่จะให้เข้าถึง ปัญญาได้ แล้วก็จะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ต้องสนับสนุนกันไป
ค่ะ
หนึ่งในองค์ประกอบที่สำคัญ ที่จะทำให้ปัญญาเราพัฒนาได้ ก็คือว่า เราจะต้องมีสมาธิก่อน
ค่ะ
เรามีสมาธิเป็น เหมือนกับฐานแล้วก็มีปัญญาเป็นยอด ที่คุณโยมติวพูดเมื่อสักครู่ว่า ในธรรมวินัยนี้มีปัญญาเป็นอันดับสูงสุดเนาะก็คือเป็นยอด
ค่ะ
ทีนี้มันต้องมีฐานอะไรต่อๆลงมา
อ๋อค่ะ
เบื้องล่างสุดเป็น foundation เลยก็คือศีล ต่อเนื่องขึ้นมาก็เป็นการสำรวมอินทรีย์เป็นการทำสมาธิจิตให้สงบ
ค่ะ
สติก็จะหล่อหลอมกันเข้าไปจนถึงยอดคือปัญญา อันนี้คือพื้นฐานเหมือนพีระมิดเราสร้างตึก
ค่ะ
นั่นเอง
คือเหมือนกับว่าฐานนี้ต้องเป็นศีลศีลจำนวนเท่าใดคะ
ศี ลไปห้าพื้นฐาน
ศีลห้าก็เพียงพอแล้ว
ศีลห้าพื้นฐานใช่
แล้วต่อจากนั้นก็เป็นอินทรีย์ห้า
การสำรวมอินทรีย์
การสำรวมอินทรีย์ค่ะ
การที่เห็นสิ่งใดได้ยินสิ่งใดแล้วก็พยายามจะรักษาจิตไม่ให้มันขึ้นลงมากเกินไป
ค่ะ
อันนี้คือสติมาด้วยเลย
สำรวมอินทรีย์คือสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างนั้นไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ พอเราสำรวมสิ่งต่างๆได้แล้วปุ๊บ เวลาเราได้ยินเรื่องอะไรก็ตามใช่ไหม
ค่ะ
จิตใจเราจะไม่ได้เพลินไปตามสิ่งที่ได้ยินหรืออารมณ์ที่เราสัมผัสมากเท่าไหร่
ค่ะ
ทีนี้พอเราไม่ไปอย่างนั้นมากปุ๊บเราจะเริ่มเห็นว่า สิ่งนี้มันก็มีความเกิดขึ้นมีความดับไปเป็นธรรมดา
อืมค่ะ
อันนี้จะเริ่มเป็นปัญญา
ค่ะ
ทีนี้ว่าส่วนที่ปัญญาเนี่ยท่านก็จะแจกออกเป็น3อย่าง คือปัญญาที่เกิดจากการฟัง อย่างเช่นเราไม่รู้เรื่องพระพุทธศาสนาเลยเราไม่รู้เลยว่าศีลอะไรคืออะไรสมาธิคืออะไรปัญญาคืออะไรโอเคเราฟังมาก่อนว่าศีลคืออะไรสมาธิคืออะไร
ค่ะ
อันนี้คือปัญญาที่เกิดจากการฟังเขาเรียกว่าสุตตมยปัญญา
อ่า
นี่คือขั้นที่1ขั้นตอนต่อไปก็คือ จินตมยปัญญา
อ่า
จินตมยปัญญาคือปัญญาที่เกิดจากการคิดวิเคราะห์ เช่น เวลาที่เราได้ฟังเรื่องคำสอนของพุทธศาสนาอย่างนี้เป็นต้นเรื่องศีลเรื่องสมาธิเสร็จปุ๊บเราก็จะคิดว่าเราจะเอาไปใช้ในกรณีไหนได้บ้างแต่ยังไม่ได้เอาไปใช้
ค่ะ
เราจะเอาไปใช้ในกรณีไหนเช่นถ้าเพื่อนด่าเราเราก็จะไม่ด่าตอบโอเคเราคิดแบบนี้เรา ก็จะคิดแบบนี้คือจินตมยปัญญา
ค่ะ
ส่วนระดับที่3ก็คือภาวนามยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการภาวนาเกิดขึ้นที่จิต แต่ถ้าจะเปรียบเทียบก็คือว่า เวลาเราสั่งอาหารมาเสร็จปุ๊บ เห็นคนอื่นเขาสั่งมาเรียบร้อยเราได้รับมาเสร็จปุ๊บแล้วเรารับประทานเข้าไป
ค่ะ
พอเราจะรับรู้ถึงรสถึงกลิ่นว่าเป็นยังไงยังไงอันนี้คือรู้ได้ด้วยตัวเอง
อืม
อันนี้คือภาวนามยปัญญา
ค่ะ
ถ้าเปรียบกลับมาในทางคำสอนก็คือว่า พอเราเรียนรู้เรื่องศีลละเรื่องสมาธิละนั่นคือสุตตมยปัญญาเราคิดว่าโอ้ถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้เราจะเป็นอย่างนี้จริงๆจนกระทั่งเราไปเจอสถานการณ์นั้นจริงๆเราใช้ได้จริงๆแล้วหรือเปรียบเทียบอย่างนี้ก็ได้ว่า
ค่ะ
ว่ายน้ำท่านผู้ชมหรือคุณโยมติ๋วหรือใครก็ตามที่ฝึกว่ายน้ำเนี่ย
อ่า
มันไม่มีคู่มือการว่ายน้ำจนเราไปซื้อหนังสือที่
ค่ะ
Amazon หรือว่า Lazada หรือ อะไรก็ตามเนี่ยมันไม่มีหนังสือขายถูกปะ
แต่มันก็มีการสอนนะคะท่านคะ
ใช่คือคุณต้องกระโดดลงน้ำเลย
อ๋อค่ะ
ถูกไหมคุณต้องกระโดดลงน้ำเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะให้เกิดภาวนามยปัญญาได้ คือต้องลงมือทำจริงๆจึงจะเข้าใจเรื่องนั้นอย่างจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นคือ
อ๋อค่ะ ค่ะ
concept 3อย่างนี้ ปัญญาที่เกิดจากการฟังคิดแล้วก็ลงมือทำเนี่ยมันไปใช้ได้กับทุกอย่าง
ค่ะ
เนาะไม่ว่าจะเรื่องการทำธุรกิจ เรื่องการทำกับข้าวเรื่องการทำคอร์สออนไลน์เรื่องทำอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
หรือแม้แต่จัดรายการวิทยุทำอะไรก็ต้องลงมือทำถึงจะเป็น
ค่ะคือฟังดูเหมือนกับว่าเป็นกระบวนการที่เราพบเห็นทั่วไปและอยู่ในชีวิตประจำวัน
ถูกต้อง
ที่ท่านอธิบายเนี่ยก็คือในส่วนนี้ก็ได้
ใช่
แล้วมีส่วนเหนือจากนี้ไหมคะ
โอเคพอเราลงมือทำปุ๊บแน่นอนมันจะมีความผิดพลาด
ค่ะ
นะในเบื้องต้นเบื้องแรกซึ่งกระบวนการความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เพราะว่า ปัญญาเรายังไม่สมบูรณ์พร้อมเต็มที่
ค่ะ
เราก็ต้องกลับมาพัฒนา ในกระบวนการการพัฒนาเนี่ยท่านจึงพูดถึงเรื่องอินทรีย์ ในอินทรีย์อีกอย่างหนึ่งนะเมื่อสักครู่ที่เราพูดต้นรายการคืออินทรีย์ได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายและใจใช่ไหมนั่นคือช่องทางแต่อันนี้คืออินทรีย์5ประการเนี่ยได้แก่ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวิธีการที่เราจะพัฒนาอินทรีย์ได้ ก็คือต้องเจอปัญหา
ค่ะ
พอเราเจอปัญหาในชีวิตแล้ว เรามองเห็นด้วยปัญญา
ค่ะ
เราจะสามารถเอาปัญญานั้นมาเชื่อมต่อกับความมั่นใจแล้วก็ทำต่อไปได้
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นว่า เวลาเราเจอปัญหาใดปัญหาหนึ่งในชีวิตความทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งเช่นเจอสิ่งที่ไม่น่าพอใจการทำธุรกิจมีปัญหาเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
ท่านอธิบายอย่างนี้ว่าจะมีทางออกสองทาง ของความทุกข์เนี่ยนะคนเนี่ยเวลาเจอความทุกข์แล้วจะมีทางออกสองทางคือหนึ่ง จมอยู่ในกองทุกข์นั้น
ค่ะ
เนาะร่ำไห้คร่ำครวญทุบกชกตัว มีความงุนงงคลั่งเพ้อ จมอยู่ในกองทุกข์หรืออันที่สองคือแสวงหาที่พึ่งภายนอกว่าใครนอกจะรู้ทางออกของความทุกข์นี้สักหนึ่งหรือสองวิธี
ค่ะ
เราแสวงหา ตรงที่คุณจะแสวงหาได้เนี่ย คุณต้องมีปัญญาไง ปัญญามันจึงจะเกิด เราดูตัวอย่างเช่นเด็กที่เขาฝึกเดิน
ค่ะ
อย่างตอนที่เราเป็นเด็กๆเนี่ยนะเราก็ต้องฝึกเดินมาก่อนใช่ปะ ไม่มีคุณแม่คนไหนนะคุณโยมติ๋วที่ว่าเขาจะบอกว่าโอเคลูกล้มสัก100 ครั้งก็แล้วกันนะแล้วถ้าลูกล้มสัก100 ครั้งแล้วเดินไม่ได้เดี๋ยวแม่จะอุ้มไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเวลาเราล้มปุ๊บ ไอ้จังหวะที่เด็กเขาหกล้มเพราะว่ากล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรงเพียงพอนั่นคือหมายความว่าปัญญาเรายังไม่ดีเพียงพอสมาธิยังไม่ดีเพียงพออินทรีย์เรายังไม่แก่กล้าพอ
ค่ะ
ในที่จะรับมือกับปัญหานั้น ก็เด็กคนนั้นก็ทำไงเขาก็จะลุกไอ้จังหวะที่เขาลุกเนี่ย ล้มเนี่ยเพราะเขามันยังไม่แข็งแรงเต็มที่ใช่ไหม จังหวะที่ลุกเนี่ยกล้ามเนื้อเขาก็จะแข็งแรงขึ้นนิดหนึ่
ค่ะ
งใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่มันยังไม่แข็งแรงเต็มที่เขาก็จะล้มแต่ถ้าเขาไม่เลิกเขาลุกขึ้นอีกจังหวะที่เขาลุกเนี่ยเขาก็จะมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขึ้นหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
หน่อยหนึ่งเสร็จปุ๊บแต่ด้วยความที่มันยังแข็งแรงไม่เต็มที่มันก็จะล้มอีก พอล้มเขาไม่เลิกเขาลุกขึ้นอีกลุกขึ้นมันก็จะมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน่อยหนึ่งก็จะสะสมไปสะสมไปสะสมไป ประเด็นคือ คนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเพราะกลัวจม คนที่ขี่จักรยานไม่ได้เพราะกลัวล้ม
ค่ะ
ถ้าเรากลัวผิดหวัง เราก็จะไม่ลงมือทำอะไรเราจะไม่มีการพัฒนาไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราลงมือทำอะไรก็ตามเราไม่ต้องกลัวผิดหรอก เพราะว่ามันผิดแน่
อืม
ใช่ป่ะพอมันมีความผิดพลาดเรา เราก็คือมองว่านี่เป็นบทเรียนเราก็แก้ไขเราก็ทำเอาใหม่ปัญญามันจะเกิดตรงนี้
ดังนั้นท่านกำลังจะบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสสอนเอาไว้ในเรื่องการที่จะแก้ทุกข์ แก้ปัญหาต่างๆด้วยการที่ให้เจริญสามปัญญา ทีนี้โยมสงสัยค่ะสุตตะนี่เป็นการฟังใช่ไหมคะความจริงเรารับเอาอะไรต่อมีอะไรเข้ามาเนี่ยมันทาง ตา ก็รับได้
ตาหูจมูกลิ้นกายและใจ
ทำไมไม่มีจักษุปัญญาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจัดไปอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
อ๋อโอเค จักษุเนี่ยคือเป็นอุปมา
ค่ะ
เปรียบเทียบกับอุปไมยคือปัญญาคือดวงตาเกิดขึ้น
ค่ะ
ซึ่งดวงตาเนี่ยก็จะแบ่งไว้เป็น3ระดับนั่นคือดวงตาที่เราตาเห็นธรรมดาเนี่ย นี่คือตาข้างที่1เห็นว่าสิ่งต่างๆอะไรเป็นยังไง
ค่ะ
ตาข้างที่2คือตาที่เห็นทรัพย์ว่าวิธีจะหาทรัพย์วิธีจะเอาตัวรอดในชีวิตในสังคมจะทำยังไงนี่คือดวงตาข้างที่2และดวงตาที่3คือดวงตาที่เห็นอริยสัจ4คือดวงตาคือธรรมะ
อ๋อค่ะ
ก็จึงจะเปรียบเทียบตานี่ก็ไว้3ระดับเหมือนกัน
ค่ะ ถ้าจะสรุปในวันนี้เพื่อที่จะหาปัญญาอันเป็นธรรมอันดับสูงสุดของพระพุทธศาสนา นะคะ
เจริญพร
เราต้องเริ่มต้น พยายามมีศีลให้ได้ก่อน
ใช่เป็นพื้นฐาน
ลำพังศีลนี้ก็แค่ศีลห้าเท่านั้น
ใช่
และถัดจากนั้นเราก็มาเจริญปัญญากัน
โดยการสำรวมอินทรีย์ต่อมาทำจิตให้สงบก็จะเริ่มเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง
ค่ะ ค่ะนะคะอันนี้ก็จัดว่าเป็นวิธีแก้ทุกข์แบบคนธรรมดาธรรมดาได้แต่ในขณะเดียวกัน ทางด้านพระพุทธศาสนาปัญญานี้พาไปถึงไหนได้คะท่านคะ
ถึงนิพพาน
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 นะคะนิพพานคือสูงสุด พูดอย่างนี้ได้ไหมคะ
เป็นที่สุดจบ
เป็นที่สุดจบ
ในธรรมวินัยนี้มีปัญญาเป็นระดับสูงสุดมีนิพพานเป็นที่สุดจบ
ค่ะ นะคะ ดังนั้นวันนี้ เราก็ได้ แนวความคิดในเรื่องการที่จะเกิดปัญญาอย่างตรงต่อคำสอนของพระศาสดานะคะโดยมีท่านพระมหาไพบูลย์อภิปุณโญเนี่ยได้นำความรู้นี้มาให้กับเรา เราก็ พัฒนากันไปตามวิถีทางนะคะสุตตมยปัญญาฟังปุ๊บมีภาวนามยปัญญา จินตมยปัญญาก่อน
นี่จะปัญญา
นะคะคิดใคร่ครวญแล้วก็ไปถึงจุดสูงสุดก็คือภาวนามยปัญญา ถ้าเราเดินตามแนวทางนี้ทั้งในส่วนของการใช้ชีวิตของพวกเราเอง ทุกทั้งหลายที่เราคิดว่าเรากำลังเผชิญอยู่แล้วหาทางออกไม่ได้เนี่ยมันก็จะมีปัญญานำทางพวกเราสรุปอย่างนี้ได้ไหมคะ
เจริญพร
นะคะวันนี้ก็นมัสการขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะสำหรับชีวิตไม่สิ้นหวังวันนี้ถือว่าเป็นการให้ความหวังอย่าง เป็นยาขนาดเดียวแต่ว่าใช้ได้ในทุกๆสถานการณ์เลยก็ว่าได้ เราต้องมาติดตามกันต่อนะคะว่าท่านไพบูลย์หรือว่าพระมหาไพบูลย์จะนำเอาธรรมะดีๆอะไรมาให้เราใช้ในชีวิตกันต่อค่ะวันนี้ชีวิตไม่สิ้นหวังลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ